เปิดทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต แจ๋วพากิน แจ๋วพาเที่ยว แจ๋วพา รู้ เจ้า
ค่ะโอ้ยมาถึงเรื่องของการรับประทานอีกแล้ว
ใช่
หลายๆคนแหมถือศีลกินเจ
ค่ะ
หลายวัน 9 วัน วันนี้ออกเจแล้วสิกำลังมองหาที่รับประทานอยู่ดิฉันจะพาไปถนนสายหนึ่งเขาบอกว่าเป็นถนนของคนชอบกินนะคะตลอดสองข้างทางนี้จะมีแต่ของรับประทานทั้งนั้นเลย อยู่ที่บางขุนนนท์นะคะ น้องบัดดี้พาไปชิมค่ะ ไปกับบัดดี้เลยค่ะ
แจ๋วพาเที่ยว
สวัสดีค่ะชาวแจ๋วค่ะแจ๋วพาเที่ยวกับบัดดี้วันนี้นะคะบัดดี้มาอยู่ที่นี่เลยค่ะ ถนนบางขุนนนท์ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นถนนของคนชอบกินค่ะ ชาวบางขุนนนท์แนะนำมาเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรอร่อยๆบ้างค่ะ
คุณให้แจ๋วไปกับเราสิ
ร้านแรกที่เรามาแจ๋วกันในวันนี้นะคะ ก็คือลูกชิ้นปลาร้านนายเงี๊ยบค่ะ ร้านนี้แจ๋วมาก เพราะว่าเปิดมา 30 กว่าปีแล้วนะคะ เจ้าของร้านก็คือพี่เงี๊ยบนั่นเองค่ะ ร้านนี้นะคะที่บอกว่าเด็ดก็เด็ดที่เส้นปลาโอเมก้าค่ะ
เปิดมา3 กว่าปีก็ดีครับลูกค้าก็นิยมอยู่เราต้องใช้ปลาที่สดเส้นปลาฮะเส้นปลาโอเมก้าคือปลาพวกปลาทะเลคือมันมีพวกวิตามินมีอะไรอยู่
เราสิ